โอ้กินจะหมดแล้วเหรอลูก โอ้กินคนเดียวทำไม ไม่ต้องรีบกินช้าๆลูกเดี๋ยวไม่สบายกินช้าๆลูก จะหมดแล้วเนี่ย อร่อยไหมลูกสัน
เสร็จแล้ว ถ้านักกินก่อนแล้วค่อยทำเอกสารก็ดี
สาธุ นี่สันกินคนเดียวหมดเลย ใช่ไหมครับ
จับ ให้เขาสอนจับสิลูกไม่ใช่ปล่อย
โอ้เขาเก่งกินเก่งฮะ
นี่จับนี้ครับ
ได้ฮะแม่ฮะ
อย่าให้หกลูกอย่าให้หก
กินเก่งมากสัน
หนูต้องจับมือนี่ด้วยจับไว้
นี่คือสัน นี่คือสันเอง
อย่าให้หก เก่งมากเก่งมากลูก
กระโปย อ้ำ